ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้นพระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ ข้อธรรมที่สองร้อยหก ถ้าไม่เคยเจอที่ที่มืด ย่อมไม่รู้จักแสงสว่าง ถ้าไม่เคยเจอแสงสว่าง ย่อมไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นความมืด ถ้าไม่เคยเจอทุกข์ ย่อมไม่รู้จักสุข ถ้าไม่เคยเจอสุข ย่อมไม่รู้ว่านั่นคือทุกข์ เมื่อไม่รู้จักทุกข์ ก็ย่อมไม่ออกไปจากมัน จงแสวงหาความสุขที่แท้จริงเถิด แล้วจะเข้าใจในทุกสิ่ง ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เรานั้น ประสบเจอ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แง่ใดแง่หนึ่ง นั้นเพื่อทำให้เรารู้ว่า ความสุข นั้นเป็นแบบไหน ความทุกข์เป็นแบบไหน หากว่าเราไม่เคยเจอ ความสุข เราก็จะไม่รู้ว่า ความทุกข์เป็นยังไง เพราะมัน จะมีสิ่งที่แตกต่างกัน อยู่ในนั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นความสุข จะเป็นความทุกข์ มันก็จะผ่านเข้ามา เพียงแค่ให้เรานั้นเรียนรู้ ศึกษา ผ่านพ้น ความสุข เดี๋ยวก็ผ่านไป ความทุกข์ เดี๋ยวก็ผ่านไป ผ่านไปในชีวิตของเรา ทุกวัน ทุกวัน ไม่จบไม่สิ้น เหมือน ในชีวิตหนึ่งของเรา ในแต่ละวัน ก็จะมี ตอนกลางวันบ้าง ตอนกลางคืนบ้าง เขาก็มืดไปตามกาลเวลาของเขา เขาก็สว่าง ไปตามกาลเวลาของเขา บุคคลใด ที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเจอกับแสงสว่าง ก็จะมองไม่เห็น อีกฝั่งหนึ่ง คือความมืด บุคคลใด ที่ไม่เคยเจอความมืด ก็จะมองไม่เห็นอีกทางหนึ่ง ว่านั่นคือแสงสว่าง ทีนี้ เราเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้ ก็จะมีทั้งสุขและทุกข์ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เหมือนกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นความสุข เดี๋ยวเขาก็ผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ เดี๋ยวเขาก็ผ่านไป แต่สิ่งที่เป็นความมืดอย่างแท้จริง เป็นความสว่างอย่างแท้จริง ลูกนั้น เคยได้รู้จักกับมันแล้วหรือเปล่า ความมืด ที่มืดอยู่ตลอดเวลา มืดไม่จบไม่สิ้นนั้น คืออะไร เคยรู้จักกับมันแล้วหรือยังไม่รู้จัก กับมัน ลูกทั้งหลายเอ่ย จงปฏิบัติ และทำตน ให้เข้าถึง เข้าใจในความมืด ที่มืดตลอดนั้นเถิด เมื่อลูกได้รู้จัก ความมืดที่มืดตลอดแล้ว ให้จงทำตน ให้เข้าใจ เข้าถึง ความสว่าง ที่สว่าง อยู่ตลอด ไม่มีวันมืด ให้เข้าถึงความสว่างนั้น แล้วลูกก็จะเข้าใจในมันอีก ความมืด ที่มืดอยู่ตลอดเวลานั้น คือความทุกข์ ความทุกข์ ที่เวียนอยู่ วนอยู่ ทุกข์ไม่มีวันจบสิ้น การเวียนวน เวียนตายเวียนเกิด ในวัฏสงสารนี้ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น คือความทุกข์ ทุกข์ที่ไม่มีวัน สิ้นสุด ความสว่าง สว่างในที่นั้น ที่ไม่เคยมืดเลย และไม่มีวัน ที่จะมืดอีก คือความพ้นทุกข์ ทุกข์ ที่จะไม่เกิดขึ้น ในความสว่างนั้นอีกต่อไป คือความพ้นทุกข์ ออกไปจาก การเวียนตายเวียนเกิด ในวัฏสงสารนี้แล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราเกิดมา เราเรียนรู้เข้าใจแค่สิ่งที่มองเห็น มองเห็นแค่ความสุขอันจอมปลอม มองเห็นแค่ความทุกข์อันจอมปลอม มองเห็นกลางวัน กลางคืน มองเห็นแค่สิ่งที่ อยู่กับเราในทุกวันนี้ ทำให้เรานั้น ลุ่มหลง ยึดติด อยู่กับสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ทำให้เรานั้นต้องวนอยู่ เวียนอยู่ ในวัฏสงสารนี้ หลงอยู่กับความทุกข์ ก็จมอยู่กับมัน ยิ่งจมลงไปทุกวัน ยิ่งสร้างเหตุของทุกข์ หลงอยู่กับความสุข ปรารถนาที่จะดึงมันไว้ ท้ายที่สุด ก็มีแต่ความทุกข์ แต่ลูกนั้น เคยมองดู ความทุกข์ มองให้เห็น ความมืดที่มืดอยู่ตลอดเวลา นั้นหรือเปล่า คือความทุกข์ที่ทุกข์ตลอด ทุกข์ไม่จบสิ้น ในการเวียนตายเวียนเกิดนี้ ลูกทั้งหลายเอ่ย จงทำจิตของตน ปฏิบัติให้เข้าถึง เรียนรู้ในความทุกข์ ให้รู้จักทุกข์นั้น แล้วเดินออกจากมันเถิด มองหาแสงสว่าง ที่เป็นแสงสว่างอย่างแท้จริง เรียนรู้กับมัน แล้ว เดินออกจาก ที่มืดไปสู่แสงสว่างนั้นเถิด ชีวิตของลูกนั้น จะไม่เป็นทุกข์อีกเลย เมื่อวันไหน วันใด ที่ลูกนั้น ได้รู้จักทุกข์ ที่ทุกข์อย่างแท้จริง ได้เจอความสุข ที่สุขอย่างแท้จริงแล้ว ลูกจะเข้าใจในสรรพสิ่ง จะพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไป ข้อธรรมที่สองร้อยเจ็ด การ ที่จะให้คนที่พ้นทุกข์แล้วนั้น กลับไปจมอยู่กับกองทุกข์ ย่อมเป็นไปไม่ได้ และก็เช่นเดียวกัน การที่จะให้คนที่ยังไม่พ้นทุกข์ กลายเป็นคนที่พ้นทุกข์แล้วนั้น ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้อีก เพราะ การสำเร็จในจิตแล้วอย่างแท้จริงนั้น จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพียงของสกปรก ไม่สามารถที่จะไปอยู่ร่วมได้อีก ส่วนคน ที่ยังไม่พ้นทุกข์อย่างแท้จริงนั้น ย่อมยังมองเห็น สิ่งสกปรก หลอกตาเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ยังสวยงามอยู่ จึงไม่สามารถออกจากมันไปได้ ลูกทั้งหลายเอ่ย บุคคลใด ที่ออกจากกองทุกข์แล้ว บุคคลใด ที่จิตของเขา ได้พ้นจากความทุกข์แล้ว คือพ้นจาก การเวียนตายเวียนเกิด พ้นในวัฏสงสารนี้แล้ว จิตของเขา จะสว่าง รู้ทันในสรรพสิ่ง มองเห็นสิ่งใด ทั้งหลายทั้งปวง ที่หลอกเขาลวงเขา เขาจะรู้เข้าใจตามความเป็นจริง เขาจะเห็นแต่ ความทุกข์ที่อยู่ในนั้น เขาจะมองเห็นแต่ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น ที่มีแต่ ความสกปรก ไม่มีสิ่งใดสวยงาม ฉะนั้นการที่ใครคนใดคนหนึ่ง ที่พ้นทุกข์แล้วจะกลับมาจมอยู่ ติดอยู่ ลุ่มหลงอยู่นั้นเป็นไปไม่ได้เลย บุคคลใด ที่ยังไม่พ้นทุกข์ ถึงแม้เขานั้น จะสร้างภาพหลอกตาหลอกลวงผู้อื่น ถึงแม้เขานั้นจะตะโกนบอกว่าฉันพ้นแล้ว แต่จิตของเขา ยังมองเห็น สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มีความสวยงาม น่าชื่นชม และเขายังติดอยู่กับสิ่ง สกปรกทั้งหลายเหล่านั้น ยังมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีและงดงาม จึงเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าบุคคลที่ยังไม่พ้นทุกข์ จะกลายเป็นคนพ้นทุกข์ได้ ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงก็คือความจริง จะให้ทองปลอม มาเป็นทองแท้ นั้นก็เป็นไปไม่ได้ จะให้ทองแท้เป็นทองปลอมก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงหมั่นปฏิบัติ ฝึกฝนตน ให้เข้าถึง ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อเรา ได้เข้าถึงความพ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง เราจะไม่มีวัน จะไม่มีทางกลับมาลุ่มหลงจมอยู่อีกต่อไป ถ้าเรา ยังไม่เข้าถึงความพ้นทุกข์นั้นอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าเรา จะหลงคิดว่าฉันพ้นแล้ว ฉันไม่ทุกข์แล้ว ในที่สุด เรา ก็หลอกตนเองไม่ได้ หลอกความเป็นจริงไม่ได้ เราก็ยังทุกข์อยู่ ติดอยู่ เช่นเคย เพราะว่าเรายังมองเห็น สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น สวยงามอยู่ เส้นทาง ของความพ้นทุกข์นั้น เป็นเส้นทางที่ ละเอียดอ่อน มากเกินกว่า ใครคนใดคนหนึ่ง จะบอกให้อีกคนหนึ่งเข้าใจ หรือรู้ได้ นอกจากเราต้องปฏิบัติและไปให้ถึงด้วยตนเอง แม้แต่เรา ไปถึงเหมือนกัน แต่เส้นทาง ที่เดินผ่านมา ก็ยังแตกต่างกัน เพราะกรรม ของแต่ละดวงจิต มาต่างกัน สร้างความดี สร้างกรรมชั่วแตกต่างกันมา ฉะนั้นเส้นทางก็ยังต่างกัน ไม่มีใคร ที่จะสามารถ ชี้บอกใครได้ว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เส้นทางที่จะไปสู่พระนิพพานนั้น ก็ไม่ใช่มี แค่หนทางเหมือนใครคนใดคนหนึ่ง แต่ทุกคน จะมีเส้นทางกำหนดของดวงจิตนั้นๆว่า ต้องมาแบบไหน แต่หากว่าเราเป็นผู้ที่พ้นแล้วอย่างแท้จริง เราจะไม่มีวันกลับไป ปนเปื้อนอยู่กับความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นอีกต่อไป สาธุ